ทองอุไร ทองอุไร รู้จักทองอุไรดีกันหรือยังคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตามน้องพลอยมันได้เลยค่ะ อุไรเป็นไม้พุ่มสูง สองถึงสี่ เมตรค่ะ ลำต้นขนาดเล็ก แผ่กิ่งก้านสาขา ดอกสีเหลืองค่ะ แล้วยังออกดอกตลอดปี ทองอุไรชอบแดด ทนฝน ตายยาก แล้วแมลงไม่ค่อยรบกวนค่ะ ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีค่ะ ต้นทองอุไร แตกใบได้ง่าย ยิ่งกัด ยิ่งกระตุ้นออกดอกได้ดีค่ะ นิยมปลูก ไว้ริมรั้วนะคะ หรือปลูกต้นเดียวก็ได้ค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ ปลูกแล้วมีความเชื่อว่าจะร่ำรวยเงินทองค่ะสรรพคุณทางยาของต้นทองอุไรกันเลยค่ะ รักษาโรค ระบบทางเดินอาหารค่ะ แล้วเอาดอกมันไปกินสดๆกันได้เลยนะคะ หรือชุบแป้งทอดได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe นะคะ กับหัวใจกับกระดิ่งค่ะ เดี๋ยวน้องจะเอาความรู้ใหม่ๆมาฝากให้เพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ